บ้านของทหาร แฮรัลด์ แคป ไปสงครามขณะศึกษาอยู่ในเมโทดิสต์คอลเลจ ในรัฐแคนซัส เขาได้ถ่ายภาพรวมกับเพื่อนนักศึกษาชั้นเดียวกัน ทุกคนสูงเท่ากันเปี๊ยบ และสวม คอลาร์ดแบบเดียวกัน เขาสมัครเข้าเป็นทหารหน่วย นาวิกโยธินเมื่อค.ศ. 1917 และหลังสงครามเลิกยังไม่กลับสหรัฐตราบกระทั่งกองพลที่สองกลับจากไรท์ในฤดูร้อนของค.ศ. 1919 ภาพถ่ายแผ่นหนึ่งมีรูปเขาอยู่บนฝั่งแม่น้ำไรท์กับหญิงสาวเยอรมัน สองคนและสิบโทผู้หนึ่ง แฮรัน และสิบโทผู้นั้นดูใหญ่เทอะทะขณะอยู่ในเครื่องแบบ หญิงเยอรมันทั้งสองหน้าตาไม่สวย แม่น้ำไรท์มิได้ปรากฏในภาพถ่าย เมื่อแฮรันเคปมาถึงเมือง บ้านเกิดในรัฐ โอกลาโฮมา เป็นเวลาที่การให้ความคารวะแก่ ฮีโร่ อย่างเกรียวกราวผ่านพ้นไปแล้ว เขากลับมาช้าเกินไป ผู้ชายจากเมืองนี้ซึ่งผ่านสนามรบต่างพบการต้อนรับอย่างดีเยี่ยม เมื่อกลับมามีการบ้าคลั่งกันอย่างขนานใหญ่ มาเวลานี้ใครๆต่างเอือมระอากันเสียแล้ว ดูเหมือนชาวเมืองพากันคิดว่าเป็นเรื่องตลกสิ้นดีที่แฮรันกลับมาช้าเกินไป หรือ2 ปีเศษภายหลังสงครามยุติลง ทีแรกแฮรันซึ่งเคยออกรบที่ป่า แบ็กโล ชอง ชวานซอง ชังปานยอง แซงมีแอล และ อากอนนา ไม่ต้องการพูดเรื่องสงครามเลย ต่อมาหลังจากเห็นว่าจำเป็นที่จะคุยเสียบ้าง แต่กลับปรากฏว่าไม่มีใครอยากฟัง เมืองนี้ได้ยินเรื่องผาดโผนที่น่าหวาดเสียวมากมาย ก่ายกองจึงไม่ตื่นเต้นในเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆ แฮรันพบกับความจริงว่าเขาจะต้องโกหกเรื่องที่เขาเล่าจึงจะมีรสชาติ และหลังจากเขาทำเช่นนี้สองครั้ง ตัวเขาเองก็เกิดความรู้สึกเป็นปรปักษ์กับสงครามและกับการพูดถึงมัน ความรู้สึกเกลียดชังทุกอย่างที่เกิดขึ้นแก่เขาในสงครามมาสิงสู่อยู่ในจิตใจของเขา เพราะการเล่าเรื่องเสกสรรปั้นขึ้นตลอดเวลาก่อนหน้านี้ เขาเคยใจสงบและแจ่มใสเมื่อนึกถึงการผจญภัยในสงครามของตน ซึ่งเขาได้ปฏิบัติตามแบบลูกผู้ชายทั้งหลาย อย่างไม่ลำบากลำบนและไม่มีสิ่งใดผาดโผนแต่ครั้นเขาโกหกว่าเขาได้ทำนอกเหนือไปจากนั้นความสงบและความภาคภูมิหายไป และสิ่งที่เวลานำมาให้มีแต่ความรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง ที่จริงเรื่องที่เขาแต่งขึ้นไม่มีความสำคัญเลยและเป็นสิ่งที่ทหารอื่นๆเคยเห็นกระทำหรือได้ยินมาแล้ว และการเอามาเล่าในฐานะเป็นเหตุการณ์ที่มีช่องโหว่ที่ให้เกิดการท้วงติงได้ทำนองเดียวกับเรื่องทหารทุกคนเอามาคุยเหตุนี้เองจึงไม่ได้เป็นเรื่องพิสดารอะไรเลย เมื่อนำมาเล่าในห้องเล่นพูล ผู้รู้จักชอบพอกับเขาเหล่านั้น ขณะฟังเรื่อง ของเขา ซึ่ง มีว่าผู้หญิงเยอรมันถูกมัดโดยโซ่ติดกับปืนกลเป็นแถว กระบอกละคนในป่าอากอนนา ต่างไม่เข้าใจว่าทั้งนี้ เป็นการแสดงความรักชาติของผู้หญิงเหล่านั้น และไม่รู้ถึงความแตกต่างกับทหารเยอรมัน ประจำปืนกล ซึ่งไม่ถูกมัดด้วยโซ่ติดกับปืนกลจึงไม่ได้ตื่นเต้นต่อเรื่องที่เขาเล่า แฮรัน รู้สึกคลื่นไส้ต่อประสบการณ์อันโกหกพกลมหรือยกเมฆนี้ และเมื่อบางโอกาสเขาพบกับทหารจริงๆเข้าสักคน และได้คุยกัน 2-3 นาทีที่ห้องแต่งตัวในงานเต้นรำ เขาจะเกิดความสบายใจตามธรรมดา ของทหารอยู่ ที่ ในหมู่ทหารด้วยกัน ทั้งนี้ช่วยบรรเทาความหวาดผวาอย่างรุนแรงเจือตะคั่นตะคอตลอดเวลาของเขา ซึ่งทำให้เขาไม่เป็นตัวของตัวเอง ระหว่างเวลาดังกล่าว ซึ่งเป็นปลายฤดูร้อน เขานอนตื่นสาย หลังจากตื่นขึ้นมาเขาเดินไปยังย่านธุรกิจของเมืองเข้าไปในห้องสมุดสาธารณะ และยืมหนังสือมาเล่มหนึ่งกินกลางวันที่บ้านและอ่านหนังสือที่ริมระเบียง หน้า กระทั่งเกิดความเบื่อหน่าย ต่อจากนั้นเขาจะเดินไปตามถนนในเมือง เพื่อใช้ชั่วโมงร้อนที่สุดในห้องเล่นพูลอันทึมๆเย็นๆเขาชอบเล่นพูลมาก ในตอนเย็นและค่ำเขาเป่าคลาริเนต หาความสำราญ แล้วเดินทอดน่องเข้าไปในย่านธุรกิจของเมือง กลับบ้านอ่านหนังสือและเข้านอนเขายังคงเป็นวีรบุรุษสำหรับน้องสาวอายุน้อย2 คนของเขา แม่ของเขาเอาอกเอาใจเขายินดีเสิร์ฟอาหารเช้าบนเตียงนอนให้เขาถ้าเขาต้องการ แม่มักจะเข้ามาในขณะเขายังนอนอยู่เรื่อยๆและขอร้องให้เขาเล่าเรื่องสงครามแต่เขาสังเกตได้ว่าแม่ฟังอย่างใจลอย ส่วนพ่อของเขาไม่ได้ให้ความสนใจในเรื่องนี้เลย ก่อนแฮรันเคปไปรบ พ่อไม่อนุญาตให้เขาขับรถยนต์ของพ่อ พ่อทำธุรกิจด้านซื้อขายที่ดินและรถยนต์ต้องเตรียมพร้อมไว้เสมอ สำหรับพ่อพาลูกค้าไปยังชนบทเพื่อดูที่นา รถยนต์คันนี้จอดเป็นประจำอยู่หน้าอาคารธนาคาร ฟอร์ด เนชั่นแนล ซึ่งพอมีสำนักงานอยู่ชั้น 3ของอาคารเวลานี้ หลังสงครามพ่อยังคงใช้รถคันเก่า ไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลง ในเมืองนี้นอกจากสาวรุ่น กระเตาะโตขึ้นเป็นสาว แต่หล่อนเหล่านี้อยู่ในโลกอันสลับซับซ้อนในลักษณะเดียวกับบรรดาผู้ เรียกตัวว่าพันธมิตรในการสงคราม ซึ่ง ต่าง ปากปราศัยส่วนใจอาจจะเชือดคอกันได้ง่ายๆ ทำให้แฮรันไม่กระตือรือร้น และมีความกล้าพอที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับพวกหล่อน แต่เขาชอบมองสาวๆเหล่านี้มีหลายคนเป็นหญิงสาวส่วนใหญ่ตัดผมสั้น ตอนเขาจากเมืองนี้ เด็กเล็กๆเด็กหญิงเล็กๆเท่านั้นที่ตัดผมแบบนี้ หรือ ถ้าเป็น หญิงสาว ก็เป็นพวกที่อดอาหารเพื่อลดน้ำหนัก ทุกคนสวมสเวตเตอร์และเสื้อเอวสั้น คอล่ากลมแบบดัช เป็นแฟชั่นที่กำลังนิยมกัน เขาชอบมองจากระเบียงบ้าน ขณะพวกหล่อนพากันเดินไปฝั่งถนนตรงข้าม เขาชอบดูพวกหล่อนเดินภายใต้ร่มไม้ถนน ต้นไม้ริมถนน เขาชอบคอล่ากลมแบบดัช เหนือสเวตเตอร์ เขาชอบถุงตีนแพรยาวและเกือกแบนของพวกหล่อน เขาชอบผมบ๊อบและการเดินของพวกหล่อน เวลาเขาเข้ามาในเมืองเขารู้สึกว่าความยวนตายวนใจของหญิงสาวเหล่านี้ไม่ได้รุนแรงอะไรนัก เขาไม่ชอบพวกหล่อนในร้านไอศกรีม ชาวกรีก เพราะกริยาท่าทางไม่น่าเสน่หาเสียเลย เขาไม่ประสงค์อย่างจริงจังที่จะได้คนใดคนหนึ่งมาเป็นคู่ชีวิตของเขา แต่ละคนดูเข้าใจยากยิ่ง มีบางอย่างที่ถูกใจเขาไปเสียทุกคน มีบางอย่างที่ไม่ถูกใจเขาไปเสียทุกคน ความรู้สึกแปลกๆที่จะได้หญิงสาวสักคนหนึ่งมาก่อกวนจิตใจของเขา แต่เขาไม่ต้องการลงทุนลงแรงเพื่อได้หล่อน เขาอยากได้หล่อน แต่เขาไม่ต้องการใช้เวลานานๆในการติดต่อ เขาไม่ต้องการพาตัวไปยุ่งกับการใช้ลูกไม้และชั้นเชิงเพื่อชนะหัวใจผู้หญิง เขาไม่ต้องการเกี้ยวพลาสี เขาไม่ต้องการเป็นคนโกหกพกลมต่อไปอีก มันไม่คุ้มกับการลงทุนลงแรง เขาไม่ต้องการเป็นคนมีหน้ามีตา เขาไม่ต้องการเป็นคนมีหน้ามีตาอีกแล้ว เขาต้องการมีชีวิตอยู่โดยปราศจาก การมีหน้ามีตา นอกจากนั้นเขาไม่ได้ต้องการผู้หญิงอย่างจริงจังเลย กองทัพบกได้สอนเขาในเรื่องนี้ การแสร้งทำเป็นว่าท่านมีความจำเป็น ที่จะต้องมีผู้หญิงสักคนหนึ่ง ไว้เป็นคนรัก ไม่เสียหายอะไร ใครๆเกือบทุกคนต่างทำกันเช่นนี้ แต่ไม่ได้เป็นความจริงใจเลย สักน้อย ท่านไม่จำเป็นต้องมีหญิงคนรัก เป็นเรื่องที่น่าขันสิ้นดี ทีแรกมีชายหนุ่มคนหนึ่งโม้ว่าผู้หญิงไม่มีความหมายอย่างใดเลยแก่เขา เขาไม่เคยให้ความสนใจ พวกหล่อนไม่มีทางมาแตะต้องตัวเขา ครั้นแล้วมีชายหนุ่มอีกคนหนึ่งโม้ว่าเขามีชีวิตอยู่โดยปราศจากผู้หญิงไม่ได้ เขาต้องมีผู้หญิงหลายๆคนเป็นยอดรักยอดเสน่หาของเขาตลอดเวลา และเขาจะไม่สามารถนอนหลับโดยไม่มีผู้หญิงนอนกับเขา โกหกชัดๆ โกหกสดๆร้อนๆ ทั้งขึ้นทั้งล่อง ท่านไม่ต้องการผู้หญิงก็ต่อเมื่อท่านไม่คิดถึงสิ่งที่ผู้หญิงเป็นเจ้าของ เขาได้เรียนรู้เรื่องนี้ในกองทัพบก แต่แล้วไม่ช้าก็เร็วท่านได้หล่อนคนหนึ่งเสมอ เมื่อท่านเกิดความรู้สึก ตึงเปรี้ยที่จะได้ผู้หญิง ท่านมักจะได้คนหนึ่งเสมอ ท่านไม่จำเป็นต้องคิดให้วุ่นวาย ไม่ช้าก็เร็วหล่อนจะมาหาท่าน และได้เรียนรู้เรื่องนี้ในกองทัพบก เวลานี้เขาอาจจะชอบหญิงสาวสักคนถ้าหล่อนมาหาเขาโดยไม่พูดไม่จา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างในเมืองบ้านเกิดของเขาดูสลับซับซ้อนเสียจริงๆ เขารู้ดีว่าเขาไม่มีทางสมหวังได้ผู้หญิงในเมืองนี้อย่างที่เขาเคยได้ในต่างประเทศ มันไม่คุ้มกับการยุ่งยาก ผู้หญิงฝรั่งเศสและเยอรมันอยู่ในอีกแบบหนึ่ง ไม่ต้องพูดจาหวานล้อม ชักแม่น้ำทั้งห้า ท่านไม่ต้องการพูดมาก และไม่จำเป็นต้องพูดคบหา เป็นเพื่อนกันอย่างง่ายๆ โดยไม่มีพิธีรีตอง เขาคิดถึงประเทศฝรั่งเศสและคิดถึงประเทศเยอรมนี เมื่อสรุปแล้วเขาชอบประเทศเยอรมนีมากกว่า เขาไม่อยากจากเยอรมนีกลับบ้าน แต่แล้วเขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงการกลับบ้าน เสียได้ เขานั่งอยู่ที่ระเบียงบ้าน เขาชอบสาวๆที่เดินไปตามอีกฝั่งถนน เขาชอบมองหล่อนยิ่งกว่าสาวฝรั่งเศสและสาวเยอรมันหลายเท่าแต่โลกที่หล่อนเหล่านี้ดำรงชีวิตอยู่แตกต่างกับโลกที่เขาดำรงชีวิตอยู่ เขาอยากได้หล่อนสักคนมาเป็นของเขาแต่ไม่คุ้มกับการลงทุนลงแรง พวกหล่อนแต่งตัวสวยงามเขาชอบเครื่องแต่งตัวสวยงามมันทำให้ตื่นตาตื่นใจแต่เขาจะไม่สามารถ ทนคุยกับพวกหล่อนได้นานๆอาจจะเป็นเพราะเขาไม่ต้องการคนใดคนหนึ่ง อย่างรุนแรงก็ได้ เขาเพียงแต่ชอบมองเท่านั้น มันไม่คุ้มกับการลงทุนลงแรงหรืออาจจะเป็นเพราะยังไม่ถึงเวลา เขานั่งที่ระเบียงอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง เป็นหนังสือประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสงครามเขาอ่านเรื่องการรบ ตามที่ต่างๆซึ่งเขามีส่วนร่วมอยู่ด้วยเขาอ่านด้วยความสนใจที่สุด ยิ่งกว่าการอ่านครั้งใดๆในชีวิตเขาอยากให้มีแผนที่มากกว่านี้ เขาเห็นว่าหนังสือประวัติศาสตร์ทั้งหลาย ถ้ามีแผนที่รายละเอียดอย่างพอเพียงจะชวนให้น่าอ่านยิ่งขึ้น ขณะนี้เขาศึกษาเรื่องการสงครามอย่างเอาจริงเอาจังเขาเคยเป็นทหารที่ดีการอ่านจึงแตกต่าง กับคน ที่ไม่เคยเป็น เช้าวันหนึ่งภายหลัง เขากลับบ้านได้ราว1 เดือน แม่เข้ามาในห้องนอนของเขาและนั่งลงบนเตียงแม่ใช้มือลูบผ้ากันเปื้อนและพูดว่า แม่พูดกับพ่อแกเมื่อคืน แฮรันเขายินดีให้แกใช้รถยนต์ในตอนเย็น งั้นหรือแฮรันพูด เขากำลังอยู่ในอาการงัวเงียใช้รถ งั้นหรือ ใช่ บางครั้งพ่อแกเห็นว่าแกควรจะใช้รถในตอนเย็นเมื่อแกอยากใช้แต่เราเพิ่งปรึกษากันเมื่อคืน พนันได้ว่าแม่เป็นคนชักจูงพ่อแฮรันพูดเปล่าเลย พ่อแกเสนอขึ้นมาเองเราเลยปรึกษากัน อ๋อพนันได้ว่าแม่เป็นคนชักจูงพ่อแฮรันพูดซ้ำพลางลุกขึ้นนั่งบนเตียง แกจะลงไปกินมื้อเช้าหรือยังล่ะแฮรันแม่พูดแต่งตัวเสร็จฉันจะลงไปทันทีแฮรันพูด แม่ออกจากห้องขณะเขาล้างจานโกนหนวดและ ขณะเขาล้างหน้าโกนหนวดและแต่งตัว เพื่อลงไปกินมื้อเช้าที่ ห้องอาหารเขาได้ยินแม่ทอดบางอย่างอยู่ในครัว ระหว่างกินน้องสาว เอาเมลมาให้ แฮ หล่อนพูด คนนอนเก่ง ตื่นทำไมล่ะ แฮรอนมองหล่อน เขาชอบหล่อน หล่อนเป็นน้องสาวที่ดีที่สุดของเขา มีหนังสือพิมพ์ด้วยหรือเปล่า เขาถาม หล่อนส่ง The Kansas City Star ให้เขา เขาแกะกระดาษ ห่อสีน้ำตาลออก และเปิดอ่านที่หน้ากีฬา เขาคลี่เดอะสตาร์ให้กางโดยพิงกับเหยือกน้ำ และเอาชามข้าวโอ๊ตวางทับให้หายย่น เพื่อเขาจะได้อ่านไปและกินไป แฮรอนแม่ยืนที่ประตูครัวแฮรอนอย่าทำหนังสือพิมพ์ให้เปื้อนนะขืนทำเปื้อนพ่อแกจะอ่านไม่ได้ ฉันไม่ทำเปื้อนหรอก แฮรอนพูด น้องสาวของเขานั่งที่โต๊ะพลางมองเขาอ่านบ่ายวันนี้ เราจะไปเล่นเบสบอลกันในโรงเรียน หล่อนพูดฉันจะเป็นขว้างลูกบอล ดีมากแฮรอนพูด แล้ว วิงคนเก่าล่ะ ฉันขว้างได้ดีกว่าเด็กชายตั้งหลายคน ฉันบอกทุกคนว่าพี่สอนให้ฉัน ส่วนเด็กหญิงอื่นๆก็ทำไม่ได้ดีพองั้นหรือ แฮรอนพูดฉันบอกทุกคนว่าพี่เป็นคู่รักของฉันพี่เป็นคู่รักของฉันหรือเปล่าแฮ แน่ใจได้ว่าเป็น พี่ชายของเราเป็นคู่รักจริงๆเราไม่ได้ เพราะ เป็นพี่ชายของเราใช่ไหม พี่ไม่รู้ พี่ต้องรู้แน่ๆพี่เป็นคู่รักของฉันไหม แฮ ถ้าฉันอายุมากพอและพี่ต้องการแน่นอน เวลานี้น้องก็เป็นหญิงสุดที่รักของพี่ ฉันเป็นหญิงสุดที่รักของพี่จริงๆหรือแน่นอน พี่รักฉันไหม ฉันจะรัก พี่จะรักฉันเสมอไหม แน่นอน พี่จะไปดูฉันเล่นเบสบอลในโรมใช่ไหม อาจจะไป อ่ะแฮ พี่ไม่รักฉันนะสิถ้าพี่รักฉัน พี่ต้องอยากไปดูฉันเล่นเบสบอลในโรง แม่ออกจากครัวมายืนยังห้องอาหาร หล่อนถือจานใส่ไข่ดาว2 ใบมีหมูเค็มทอดชิ้นเล็กๆวางอยู่ข้างบน และชามใส่ขนมทำจากข้าวบักวี ลูกออกไปข้างนอกเถอะเฮเลนหล่อนพูดแม่มีเรื่องพูดแก่แฮรอน หล่อนวางจานไข่ดาวและหมูเค็มลงตรงหน้าเขา แล้วเอาเหยือกน้ำ เชื่อมเมเปิลสำหรับใส่ขนมข้าวบักวีมาตั้งบนโต๊ะ ถัดจากนั้นหล่อนนั่งลงตรงข้ามลูกชาย วางหนังสือพิมพ์เสียสักนาทีเถอะแฮรอนหล่อนพูด แฮรอนเอาหนังสือพิมพ์ลงและพับ แกตกลงใจหรือยังว่าจะทำอะไรแฮรอน แม่พูดพลางถอดแว่น ยัง แฮรอนพูด แกคิดว่าถึงเวลาหรือยัง แม่พูดด้วยเสียงอ่อนโยนทั้งใบหน้าคล้ายๆไม่สบายใจ ยังไม่ได้คิดเลยจ้ะแฮรอนพูด พระเจ้ามีงานให้ทุกคนทำแม่พูด มีคนขี้เกียจอยู่ในอาณาจักรของพระองค์ ฉันไม่ได้อยู่ในอาณาจักรของพระองค์แฮรอนพูด เราทุกคนอยู่ในอาณาจักรของพระองค์ แฮรอนรู้สึกกระอักกระอ่วนและไม่พอใจอย่างยิ่งที่เคยเป็นแก่เขาเสมอๆแม่เป็นห่วงแกมากแฮรอน แม่พูดต่อไปแม่รู้ดีว่าแกต้องโดนสิ่งยั่วเย้าบางอย่างโจมตี แม่รู้ดีว่ามนุษย์เรามีความอ่อนแอขนาดไหนแม่เคยได้ยินคุณตาของแกเล่าให้ฟังเรื่องสงครามเลิกทาสเหตุนี้เองแม่จึงสวดวิงวอนให้แกแม่สวดวิงวอนให้แกตลอดวันแฮรอนมองดูมันหมูเค็มที่จับกันแข็งในจานพ่อแกเป็นห่วงเหมือนกันแม่พูดต่อเขาคิดว่าแกกลายเป็นคนไม่มีความทะเยอทะยานไปเสียแล้วและว่าแกไม่มีจุดหมายแน่นอนในชีวิตชาลีซิมมันซึ่งอายุรุ่นราวคราวเดียวกับแกมีงานทำที่ดีที่ทำและกำลังจะแต่งงานพวกหนุ่มๆต่างมีงานมีการทำเป็นหลักเป็นฐานกันทั้งนั้นทุกคนตั้งใจที่จะให้ชีวิตก้าวหน้าแกดูชาลีซิมมันเป็นตัวอย่างเขากำลังจะเป็นผู้ที่สังคมให้ความนับหน้าถือตาแฮรอนไม่พูดอะไรเลยอย่าทำหน้าอย่างนั้นแฮรอนแม่พูดแกรู้ดีว่าแม่รักแกแม่บอกแกก็เพราะอยากให้แกรู้ว่าคนอื่นเขาเป็นอย่างไรกันเพื่อประโยชน์ของตัวแกเองพ่อแกไม่ต้องการขัดขวางเสรีภาพของแกเขาเห็นว่าสมควรแล้วที่จะอนุญาตให้แกใช้รถยนต์ถ้าแกพาผู้หญิงดีๆบางคนเที่ยวเสียบ้างทั้งพ่อทั้งแม่จะยินดีมากทีเดียวเราอยากให้แกได้รับความสนุกสนานแต่แกจะต้องตกลงใจทำงานเสียทีได้แล้วแฮรอนพ่อแกไม่แคร์หรอกว่างานที่แกเริ่มต้นจะเป็นงานชนิดไหนเขาพูดว่างานทุกอย่างมีเกียรติทั้งนั้นแต่แกจะต้องเริ่มต้นทำบางอย่างเขาให้แกบอกแกเช้าวันนี้และสั่งให้แกไปหาเขาที่สำนักงานเท่านั้นหรือแฮรอนพูดกะ แกรักแม่ของแกไหมลูกรัก ไม่แฮรอนพูด แม่มองเขา จากโต๊ะอีกด้านหนึ่งในตาของหล่อนลุกวาวครั้นแล้วหล่อนร้องไห้ ฉันไม่รักใครทั้งนั้นแฮรอนพูด ไม่เห็นดีเลย เขาไม่น่าบอกแม่เช่นนั้น แม่ไม่สามารถเข้าใจซึ่งไม่เกิดผลดีแต่อย่างใดโง่เขลาชัดๆที่เขาพูดออกมาผลก็คือทำให้แม่ปวดหัวใจ เขาเดินเลี้ยว โต๊ะไปหาแม่และกอดแม่ไว้หล่อนร้องไห้และซบหน้าลงในฝ่ามือทั้งสองข้าง ฉันพูดส่งเดชต่างหากเขาพูดฉันกำลังโมโหอะไรบางอย่างฉันพูดส่งเดชว่าฉันไม่รักแม่ แม่ยังคงร้องไห้ต่อไปแฮรอนโอบแขนข้างหนึ่ง รอบ ไหล่ของหล่อน เชื่อฉันหรือเปล่าแม่ แม่สั่นหัว น่าแม่เชื่อฉันเถอะ ตกลง แม่พูดแกมสะอื้น หล่อนเหลือบตามองเขาแม่เชื่อแกแฮรอน แฮรอนจูบผมของหล่อน หล่อนแหงนหน้าขึ้น แม่เป็นแม่ของแกหล่อนพูด เมื่อแกเป็นเด็กเล็กๆแม่รักแกอย่างสุดสวาทขาดใจ แฮรอนรู้สึกผะอืดผะอมและคลื่นไส้อย่างบอกไม่ถูก ฉันรู้แม่ เขาพูดฉันพยายามเป็นลูกที่ดีเพื่อแม่ แกจะคุกเข่า ลงและสวดวิงวอนกับแม่ ไหมแฮรอน หล่อนถาม ทั้งสองคุกเข่าลงข้างโต๊ะ ในห้องอาหารแม่สวดวิงวอนเอาละแฮรอนสวดวิงวอนได้แล้วหล่อนพูดฉันทำไม่ได้แฮรอนพูด พยายามเข้าซีแฮรอนฉันทำไม่ได้ แกต้องทำแกต้องการให้แม่สวดวิงวอนแทนแกไหม จ้ะแม่ แม่จึงสวดวิงวอนแทนเขา แล้วทั้งสอง ลุกขึ้น ยืนแฮรอนจูบแม่และออกจากบ้าน เขาได้พยายามอย่างสุดกำลังที่จะดูแลชีวิตของเขาให้พ้นจากความยุ่งยากวุ่นวาย ตราบกระทั่งบัดนี้ไม่มีความยุ่งยากวุ่นวายใดๆมาแผ้วพานเขาเขารู้สึกเสียใจที่ แม่ทำให้เขาต้องโกหกเพื่อเอาใจแม่ เขาจะไปแคนซัสซิตี้และหางานทำเพื่อแม่จะได้สบายใจว่าเขาไม่ได้อยู่เฉยๆ ก่อนไปที่นั่นเขาคงจะสร้างความไม่พอใจบางอย่างขึ้นนั่นคือเขาจะไม่ไปหาพ่อที่สำนักงานเขาไม่ต้องการงานที่ พ่อหาให้เขา เขาจะหาของเขาเองเพื่อชีวิตของเขาจะได้ดำเนินไปอย่างราบเรียบตามความพอใจของเขา เป็นอันว่าจบสิ้นกันเสียทีก่อนอื่นเขาจะไปที่สนามโรงเรียน และดูเฮเรนเล่นบาสเกตบอลสำหรับเด็กๆในโรงเรียนที่สร้างไว้ เป็นพิเศษ